สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะจ๋าจะพามานะคะ จุดธูปขอโชคกันนะคะ วันนี้เป็นวันโกนนะคะ ก็ อาจ๋าจะถูกโฉลกกับวันโกนมากนะคะ ก็เดี๋ยวมาท่องคาถากันก่อนเลยนะคะ คาถาธูปมหาเฮงนะคะ เราจะมาท่องนะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ ขอให้เจอ สิ่งดีๆนะคะ เห็นสิ่งที่นำโชคนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มะอาอุสีวังอาจุตตังพระอรหันจุติโลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติ มะอาอุสีวังอาจุตตังพระอรหังจุติโลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติ มะอาอุสีวังอาจุตตังพระอรหังจุติโลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติ มะอาอุสีวังอาจุตตังพระอรหังจุติโลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติมะอาอุสีวังอาจุตตังพระอรหังจุติโลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติ สาธุตั้งจิตอธิษฐานนะคะพร้อมกันเนาะแล้วก็ใครที่อธิษฐานก็ขอให้เจอนะคะให้พบแต่สิ่งที่นำโชคนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะ ก็ตัวเลขนะคะถ้าหากเห็นนะคะ ในวันนี้ก็ขอให้มีโชคในวันที่สองพฤษภาคมนะคะหกสามนี้ด้วยนะคะ อ่ะหลังจากที่เราสวดแล้วก็ขอโชคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะมาจุดกันนะคะ ก็สำหรับนะคะวันนี้ใครที่เห็นเป็นเลขชุดไหนตัวไหนนะคะก็ นำไปลุ้นโชคกันนะคะก็เดี๋ยวมารอดูรอลุ้นไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆนะคะท่านไหนที่ ตามหาเลขเด็ดอยู่นะคะที่จะเอาไปลุ้นโชคในงวดวันที่สองนะคะสองพฤษภาคมนะคะก็เดี๋ยวนำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอให้ สิ่งที่มองเห็นนะคะนำไป เเป็นโชคนะคะไปพบสู่โชคเนาะ ก็ขอให้ได้โชคร่วมกันนะคะหลายๆท่านเลยเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะรอดูไปด้วยกันนะคะ ก็เข้ามานะคะเพื่อนๆที่มาดู ชุดนี้นะคะตัวเลขกันเนาะก็ ขอให้มีโชคนะคะไปด้วยกันเลยนะคะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เห็นเนาะก็แล้วแต่ สายตาใครที่มองเห็นนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะว่า ธูปนะคะธูปเสี่ยงโชคนะคะจะให้เป็นชุดไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะคะขอให้เห็นขอให้มองเห็นนะคะแล้วก็ ขอให้มี ตัวเลขที่มองเห็นนี้นะคะ เป็นตัวเลขที่นำไปสู่โชคนะคะในวันที่สองพฤษภานะคะเพราะว่า วันนี้นะคะจ๋าก็ จะพาเพื่อนๆเนาะมาขอโชคกันก่อนนะคะก่อนวันที่สองพฤษภาก็หลายวันนะคะ เพราะอะไรนะคะเพราะว่า เพื่อนๆจะได้มีเวลานะคะในการไปหา ลอตเตอรี่นะคะหาเอาลอตเตอรี่เนาะมาไว้เสี่ยงโชคนะคะเอามาไว้ลุ้นโชคกันนะคะเราไม่ต้องแบบมาบอกกัน วันสองวันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหาลอตเตอรี่ยากนะคะเราบอกแต่เนิ่นๆเลยนะคะแต่ดวงของจ๋านะคะจะถูกกับวันโกนนะคะตรงจะเป็นวันโกนมากกว่านะคะ บางท่านก็บอกว่าจะ ขอวันพระนะคะบางบางท่านเนาะแล้วก็จะขอวันพระนะคะแต่ว่า ส่วนมากเนาะวันพระจ๋าจะไม่ จ๋าจะไม่ค่อยอะไรมากนะคะแต่ว่าถ้าเป็นวันโกนเนาะจ๋าถือนะคะว่าเป็นวันพระใหญ่นะคะก็เป็นวันศีลใหญ่ด้วยนะคะก็เลย ตัดสินใจนะคะพาเพื่อนๆมาขอโชคนะคะในวัน โกนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะรอลุ้นกันดูนะคะเพราะว่าตอนนี้ธูปเริ่มไหม้แล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วเนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะก็ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมนะคะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ ก็เริ่มแล้วนะคะเริ่มมองเห็นตัวเลขแล้วนะคะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและที่สำคัญเลยนะคะก็อย่าลืมกด กระดิ่งนะคะที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากจ๋าเนาะ อ่าวันนี้นะคะก็จะเป็นพระที่จ๋านำมา จะเป็นพระแห่งการเดินทางเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่กองฉลากกันเลยนะคะได้ตัวเลขแล้วเราก็จะไปที่กองฉลากกันต่อนะคะก็เป็นพระสีวลีนะคะก็ เป็นพุทธคุณทางด้านการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเราจะเดินทางไปที่กองฉลากนะคะจะ ไปดูนะคะว่ากองฉลากนะคะงวดนี้ จะเป็นตัวไหนนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเอาเลขไปไว้ลุ้นลอตเตอรี่กันก่อนนะคะ อ่ะตัวเลขเริ่มมาแล้วนะคะเลขตัวแรกเนาะ ก็อยู่ที่ความเชื่อและศรัทธานะคะอยู่ที่ ความเชื่อและศรัทธาของหลายๆท่านนะคะ ถ้าเราศรัทธานะคะแล้วก็ จะ ถ้าหากว่าเราศรัทธาเนาะ ทุกอย่างนะคะก็จะดีนะคะดีขึ้นกับเราเองนะคะ ตัวเลขเริ่มมานะคะมาชัดแล้วนะคะตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกน่าจะเป็นสามนะคะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะตัวแรกเป็นสามนะคะ ตัวแรกก็ เต็มเต็มแล้วนะคะเต็มแล้วเนาะเป็นเลขสามนะคะ เราต้องดูไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าธูปจะหมดนะคะ ก็ตามวันนี้นะคะก็ เพื่อนๆนะคะที่ ติดตามนะคะติดตามชุดตัวเลขนะคะจากสำนักไหนนะคะเดี๋ยวจะจัดทยอยนะคะนำมาลงให้นะคะ อ่ะแต่ว่าวันนี้นะคะก็มาตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอพระพุทธคุณนะคะขอให้เจอ ตัวเลขที่ได้พบได้เจอนี้นะคะก็ขอให้เป็นตัวเลขที่ นำโชคนะคะนำพาโชคลาภนะคะขอให้มีโชคนะคะ ไปจับลอตเตอรี่นะคะก็ขอให้ได้รางวัลนะคะ ก็ การมาขอโชคแบบนี้นะคะก็ บอกเพื่อนๆไว้เลยนะคะก็เป็นที่ความเชื่อและศรัทธานะคะก็ เป็นและก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะในการรับชมนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะโดนด่าเยอะนะคะ ก็อยู่ที่ ดวงใครนะคะ ดวงใครดวงมันเนาะอยู่ เพราะว่าเป็นพุทธคุณนะคะ แล้วก็เป็นอยู่ที่โชคนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวเลขก็ตัวแรกเนาะเป็นสามตัวที่สองก็เริ่มมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเป็นตัวไหนนะคะ ก็อันนี้นะคะก็ เป็นโชคของใครของมันนั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ พาเพื่อนๆนะคะมาขอโชคนะคะ ก็เห็นตัวเลขแรกนะคะเลขสามเนาะตัวที่สองนะคะเป็นแปดนะคะ ตัวที่สองเป็นแปดเนาะ เดี๋ยวเรารอลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นธูปนะคะธูปขอโชคนะคะ เรามาขอโชคนะคะ ซึ่ง ถามนะคะว่า จ๋าไป ได้มาจากไหนนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่า <laughs> คนท้องนะคะก็น่าจะให้โชคเหมือนกันนะคะหนูน้อยเนาะก็น่าจะให้โชคนะคะคนท้องให้มานะคะมาขอนะคะ เอามาจุดนะคะแล้วก็เอาคาถาให้มานะคะ คำบูชาเนาะให้มาแล้วก็เอามาจุดขอโชคดูนะคะ ตัวที่สองน่าจะเป็นแปดนะคะตัวที่สองน่าจะเป็นแปดเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวที่สามกันนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ธูปแท่งนี้เนาะจะให้โชคสองตัวหรือสามตัวนะคะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีกี่ตัวกันแน่นะคะก็ได้มาสองแล้วนะคะสองตัวนั่นก็คือสามกับแปดนะคะได้มาสามกับแปดเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันอีกนะคะ ไก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าสามตัวจะเป็นตัวไหนนะคะตัวสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นเลขไหนนะ จะเป็นห้าหรือแปดนะคะ หรือเลขไหนนะคะ หรือจะเป็นเลขหกนะคะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะคะ อ่า เราทูบลงหมดก่อนนะคะ อ่ะลงมาแล้วนะคะ อ่าจัดเป็นนะคะสามแปดห้านะคะ อ่าเพื่อนๆมองเห็นเป็นตัวไหนคะก็จะมองเห็นนะคะเป็นสามแปดห้าเนาะ นะคะเพื่อนๆก็ลองไปลุ้นโชคกันดูนะคะเสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่เนาะเผื่อจะมีโชคร่วมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆนะคะมองเห็นเป็นตัวเลขไหนแล้วก็นำไปลุ้นโชคกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ